宿せ光と火。
สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย ก็เป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะนำมาเล่าสู่ให้คนอื่นฟังนะครับ กับหัวข้อของวันนี้นะครับก็คือ ห้า เหตุผลที่ตัวร้ายตัวใหม่อย่างคาชินโคจินะครับ คล้ายกับจิไรยะนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะก่อนที่ผมจะนำเข้าเรื่องนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลต่างๆ หรือการที่พูดในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงสิ่งที่คิดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกยืนยันจากทีมงานอนิเมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูไปแล้วเนี่ยก็ดูเอาขำๆได้ครับ หรือว่าดูเอาไปคิดเล่นๆได้ แต่อย่าเพิ่งไปเชื่อจริงจังนะว่ามันคือเรื่องจริงนะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคาชินโคจิกันคร่าวๆก่อนนะครับ คาชินโคจิเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มคาระนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมากเลยครับ เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ร้ายในโคโนฮะบางส่วนนะครับ และเขาเนี่ยยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับผนึกของตระกูลโอซึซึกินะครับ หรือผนึกเดียวกับที่โบรูโตะมีที่ฝ่ามือนั่นเอง เอาละครับ แล้วผมก็จะมาพูดถึงว่าทำไมมันถึงต้องมาเป็นคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ มังงะโบรูโตะตอนที่ ยี่สิบสาม เนี่ยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการสปอยบางส่วนออกมาแล้วนั่นเอง ซึ่งผมเห็นข้อมูลบางส่วนแล้วเนี่ยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ครับว่าทำไมไอ้ตัวร้ายคนนี้เนี่ยถึงเหมือนกับจิรายะได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับ เหตุผลข้อแรกนะครับ รูปร่างลักษณะที่เหมือนกันครับ ทั้งคาชินโคจิและจิรายะนะครับ มีผมที่เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ และเป็นผมยาวทั้งคู่ รูปร่างของทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวสูง แต่ว่าในข้อนี้นะครับก็มีข้อกังขาอยู่ว่าจิรายะในตอนภาคของชิปุเดนเนี่ยเขามีอายุพอสมควรนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีนะครับ คาชินโคจิเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยหน้าตาเขากลับดูเด็กกว่าจิรายะในภาคชิปุเดนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็เลยยังเป็นข้อกังขาอยู่นั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับ คาชินโคจิเนี่ยสามารถใช้กระสุนวงจักรและคาถาไฟได้อย่างเชี่ยวชาญเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ทำให้ผมตกใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าการที่ตัวร้ายเนี่ยสามารถใช้คาถาไฟได้เนี่ยก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่เขาสามารถใช้กระสุนวงจักรได้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกเลยครับ และยังใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ สามารถต่อสู้กับโคโนฮามารุได้อย่างสูสีเลยทีเดียวครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ คนที่เรารู้ว่าสามารถใช้กระสุนวงจักรได้เนี่ยมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง ข้อที่สามนะครับ คาชินโคจิเนี่ยอ้างว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักกับโอโรจิมารุเป็นอย่างดีนะครับ และยังชื่นชมมิสกิอีกด้วยที่เป็นลูกที่ดีของโอโรจิมารุนะครับ แล้วก็เป็นลูกที่สมกับโอโรจิมารุคาดหวังไว้เยอะนั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแล้วข้อนี้มันเกี่ยวอะไร เราอย่าลืมนะครับว่าจิรายะเนี่ยเป็นสามนินจาในตำนาน มีทั้งจิรายะ ซึนาเดะ และโอโรจิมารุนั่นเองครับ เท่ากับว่าจิรายะและโอโรจิมารุเนี่ยมีความสนิทกันพอสมควรนะครับ แล้วก็รู้จักกันมานานเลยครับ ข้อนี้เลยเป็นข้อที่ผมนำมาเป็นเหตุผลในวันนี้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ในมังงะตอนล่าสุดเนี่ยเขาอ้างว่าเขามีความคาดหวังกับนารูโตะเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เขาคิดว่านารูโตะเนี่ยคือคนจัดการกับโมโมชิกินะครับ แต่พอเขาเห็นว่าโบรูโตะเนี่ยเป็นคนจัดการโมโมชิกิแทนนารูโตะนะครับ เขาก็เริ่มมาสนใจในตัวของโบรูโตะมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเหตุผลในข้อนี้ที่ผมนำมานะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า จิไรยะเนี่ยมีลูกศิษย์ก็คือนารูโตะครับ และเขาคาดหวังกับนารูโตะไว้อย่างมากเลยนะครับ ว่านารูโตะเนี่ย จะเป็นคนที่นำสันติสุขกลับมาสู่โลกนินจา พูดง่ายๆก็คือจิไรยะเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังในตัวนารูโตะค่อนข้างสูงเลยนะครับ และข้อที่ห้านะครับ คาชินโคจิเนี่ยสามารถใช้คาถาอัญเชิญกบได้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าในโลกนินจาเนี่ยคนที่อัญเชิญกบได้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นโคโนฮามารุนะครับ แต่สำหรับปัจจุบันไม่ใช่แค่โคโนฮามารุแล้วครับที่สามารถอัญเชิญกบได้ คาชินโคจิก็สามารถอัญเชิญกบได้นะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ เหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์และข่าวลือเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฟังไปและคิดเล่นๆได้ครับผม เพราะยังไงข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันจากทีมงานอนิเมะนะครับ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันหรือขัดแย้งกับผมยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ